มา สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ส่องศึกษา ก่อนเช่าหาบูชาสะสมนะครับ วันนี้ เราจะ มาส่องมาวิเคราะห์นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงิน ใบพุทรานะครับ ออกวัดห้วยเขน นะครับเหรียญหลวงพ่อเงินใบพุทราออกวัดห้วยเขนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อ ใช้ชนวนนะครับเป็นเหรียญ หุ่นประกบนะครับ เหรียญนี้ออกจะเป็นผิวออกคล้ายๆเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ ถ้าเราเห็นจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับข้างบนเป็นหลังยันอุนะครับด้านข้างนะครับ เป็นยันมะอาอุนะครับมะอาอุ นะครับวันนี้เราจะมาส่องวิเคราะห์นะครับหาพุทธศิลป์นะครับในทางเชิงช่างการแกะแม่พิมพ์แล้วก็เราก็ยังจะมาส่องหานะครับ เนื้อหาของโลหะนะครับว่าอยู่ในยุคการจัดสร้างไหมนะครับเพราะว่าพระองค์นี้นะครับ สร้างในปี 2456 นะครับณถึงเวลาตอนนี้ก็ 110 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นใน EP ก่อนหน้านี้นะครับเราได้ส่องเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับวัดเขาธรรมมูลนะครับซึ่งหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับมีอายุการจัดสร้างอยู่ที่ปี 2461 นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้อายุเก่ากว่านะครับปี 2456 เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะได้มา ส่องมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเหรียญนะครับที่อายุห่างกัน 5 ปีนะครับ จะมีความแตกต่างทางด้าน ผิวโลหะเป็นยังไงนะครับด้านหลังเป็นรูปยันนะครับด้านหลังเป็นรูปยัน ครับ ดูหูห่วงครับหูเจาะนะครับหูเจาะสวยงามนะครับ ผิวนะครับ สวยงามนะครับเราจะเห็นมีรอยประกบของหุ่นแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ใต้ฐานนะครับมีรอยจานนะท่านดูนะครับใต้ฐานจะมี รอยของชนวนนะครับไม่ใช่รอยจาน <laughs> ขออภัย รอยของชนวนที่ ใช้เทโลหะเข้าไปนะครับแล้วก็มีรอยตะไบนะครับจะเห็นรอยตะไบนะครับท่านจะเห็นรอยตะไบ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเราจะมาส่องพิสูจน์นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินใบพุทราซึ่งออกวัดห้วยเขนกันนะครับว่า วันนี้จะมีอะไรให้เราส่องมีอะไรให้เราวิเคราะห์บ้างนะครับเหรียญนี้จะแท้ทันการจัดสร้างไหม อายุ โลหะนะครับจะถึงยุค100 ปีไหม110 ปีไหมนะครับแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์ทางเชิงช่างนะครับทางพุทธศิลป์ทางการแกะนะครับอ่ะมา เดี๋ยวผมจะใช้กล้องขยายนะครับเราจะมาส่องวิเคราะห์ นะครับร่วมกันนะครับมาเราจะมาส่องร่วมกัน เดี๋ยว แป๊บครับ นะครับเราจะมาปรับ ให้มันโฟกัสให้มันชัดเจนนะครับ โฟกัสให้ชัดเจน ครับ อันนี้ใช้อัตรานะครับอัตราการขยายนะครับก็ไม่มากนะครับไม่มากนะครับเพราะ เราจะส่องหานะครับ นะครับ ทีนี้ท่านก็จะเห็นวรรณะนะครับขององค์พระนะครับวรรณะขององค์พระ นะครับ เหมือนจะออกไปทาง แก่ทองคำหรือเปล่านะครับเหมือนจะมี พายทองนะครับเพราะเหรียญนี้นะครับไม่น่าจะเป็นกระไหลทองนะครับผิวแบบนี้ไม่น่าจะใช่กระไหลทองนะครับ อันนี้เราน่าจะดูแล้วไม่น่าจะใช่กระไหลทองนะครับเรามาพิจารณาตรงใบหน้าขององค์พระ เห็นไหมครับ ตรงสีดำๆที่เราเห็นนะครับตรงพื้นผิวนะครับ อันนี้เป็นออกไซด์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับจาก การเวลานะครับของอายุพระนะครับทีนี้เราก็มาดูความบอบช้ำนะครับมาพิจารณานะครับเราก็จะมาพิจารณานะครับความบอบช้ำขององค์พระนะครับเราจะมาพิจารณานะครับความบอบช้ำขององค์พระ เป็นยังไงครับท่านเห็นไหมครับคราบออกไซด์นะครับที่เกิดขึ้นด้านข้างนะครับที่เกิดตรงส่วนลึกนะครับขององค์พระแล้วใบหน้าขององค์พระนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าองค์พระนั้นนะครับ เป็นพระที่ พระหล่อนะครับหล่อมาแล้ว110 ปีนะครับ แต่ถ้าเราพูดในเชิงช่างนะครับก็ว่าพระองค์นี้นะครับน่าจะแก่ทองคำนะครับ เพราะว่านะครับสูตรในการจัดสร้างของหลวงพ่อเงินนะครับในยุคนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับอาจจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นการหล่อโบราณนะครับในสมัยนั้นนะครับจนมาเป็นยุคหลังนะครับที่ว่า คุณย่าวันนะครับได้มาสร้างอันนั้นคือเราพูดถึงยุคก่อนนั้นนะครับที่มีการจัดสร้างครับก็จะใช้นะครับโลหะนะครับ ต่างๆนะครับที่ญาติโยมนะครับนำมาถวายนะครับบางคนก็มีทองบางคนก็มีนาคบางคนก็มีเงินนะครับบางคนก็มี ต่างๆนะครับเนื้อโลหะต่างๆที่จะนำมาร่วมสมทบมาร่วมถวายให้หลวงพ่อได้จัดสร้างนะครับวัตถุมงคลนะครับเหรียญ เพราะฉะนั้นนะครับ ในองค์พระเราจะเห็นหลากหลายวรรณะนะครับอย่างองค์นี้นะครับก็เป็นไปได้อีกครับว่าอาจจะแก่ทองอาจจะแก่ทองคำเพราะว่าผิวเหลืองอร่ามนะครับคล้ายๆทองคำนะครับก็ดูท่านก็ลองดูพิจารณานะครับท่านก็ใช้ดุลยพินิจนะครับว่า ไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดนะครับไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดนะครับท่านพยายามดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับพยายามดูนะครับแล้วก็วิเคราะห์ว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับ เราทีนี้เรามาดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญห่วงในตัวนะครับท่านสังเกตดูนะครับสังเกตดูร่องรอยการเจาะเหรียญนะครับ ไม่มีร่องรอยในการถอดแม่พิมพ์นะครับพระองค์นี้นะครับ ไม่มีร่องรอยในการถอดแม่พิมพ์นะครับก็ถือว่านะครับพระองค์นี้ ก็สวยสมบูรณ์อีกองค์หนึ่งนะครับก็สวยสมบูรณ์อีกองค์หนึ่งนะครับแล้วท่านดูพื้นผิวนะครับดูออกไซด์ที่เกิดบนพื้นผิวนะครับแล้วก็ความยุบย่นนะครับของเนื้อโลหะนะครับ ดูยุบย่นของเนื้อโลหะนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นตากุ้งตามดเต็มไปหมดนะครับอาจจะเห็น ลายตามุ้งอะไรก็ว่าไปนะครับหลายๆท่านแล้วแต่หลายๆท่านจะเรียกนะครับเห็นไหมครับ พระมีหลากหลายวรรณะนะครับเห็นไหมนอกจากสีเหลืองแล้วนะครับข้างบนเนี่ยเราจะเห็นเป็นเนื้อขาวๆนะครับเป็นไปได้ไหมว่าตรงนั้นอาจจะเป็น เนื้อเงินหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ไม่ว่าไม่รู้นะครับก็วิเคราะห์กันไป เราก็ส่องไปท่านดูไปนะครับท่านก็วิเคราะห์ไปนะครับว่า พระองค์นี้ ควรจะอยู่ในช่วงการจัดสร้างของหลวงพ่อไหมนะครับพระองค์นี้เนื้อโลหะนะครับทันยุคไหมนะดูความ ยุบย่นของเนื้อโลหะนะครับท่านดูนะครับด้านข้างนะครับดูรอยยุบย่นของเนื้อโลหะนะครับ เราจะเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูพุทธศิลป์นะครับทางเชิงช่างนะครับเห็นไหมครับมีความสวยสดงดงามนะครับมีความคมชัดของเส้นสังคติริ้วรอยของจีวรเห็นไหมครับส่วนลึกนะครับส่วนโค้งส่วนเว้านะครับ เห็นไหมจะมีคราบออกไซด์นะครับหรือว่าบางคนอาจจะเรียกคราบเบ้านะครับหรือคราบขี้เบ้านะครับ ที่มีอยู่ร่องลึกๆนะครับ อาจจะ นะครับดูนะครับ ทีนี้เรามาดูเห็นไหมครับ นะครับ ความลึก จุดที่ลึกนะครับก็มีอาจารย์ของผมนะครับ ที่สั่งสอนในการให้ผมได้ส่องพระดูพระพอเป็นขึ้นมาบ้างนะครับเขาบอกว่า ให้ส่องนะครับ หาตรงร่องที่ลึกที่สุดขององค์พระเท่าที่เราจะหาเจอนะครับ แล้วเราจะรู้ว่า แล้วเราจะเข้าใจว่าและรู้ว่านะครับพระองค์นั้นนะครับ ผ่านการ แกะบล็อกสดมา แล้วเอามาปั้นเป็นหุ่นเทียน นะครับหรือว่าพระองค์นั้นถอด ซิลิโคนหรือว่าถอดแม่พิมพ์มานะครับเพราะว่าพระที่ถอดซิลิโคนนะครับจากหลากหลายอาจารย์ที่สอนนะครับ เขาบอกว่าส่วนลึกจะไม่ติดนะครับส่วนลึกจะไม่ติด เห็นนะครับพระองค์นี้นะครับส่วนที่ลึกก็ยังลึกลึกให้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นใต้ฐานนะครับใต้ตรง ขาตรงนะครับตรงแข้งท่านนะครับเห็นไหม ความลึกนะครับแล้วถามว่านะครับ กระแสโลหะนะครับกระแสทองนะครับพายทองที่ขึ้นเต็มองค์พระนั้น ถามว่าเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าเราใช้กล้อง 10x ส่องดูนะครับเราจะไม่เห็นในลักษณะนี้นะครับเราก็จะเห็นเป็นเห็นสีเหลืองเหลืองธรรมดานะครับแต่อันนี้เราใช้กล้องกำลังการขยายสูงนะครับ ก็ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนนะครับค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนว่าเห็นไหมครับพระไม่ได้มีวรรณะเดียวนะครับพระมีหลากหลายวรรณะท่านเห็นไหมครับ ที่ท่านเห็นขาวๆนั่นนะครับเป็นไปได้ไหมครับว่าพระองค์นี้นะครับ จะมีเนื้อเงินผสมนะครับก็เป็นไปได้อีกนะครับทีนี้เราจะมาดูด้านหลังกันนะครับเราจะมาดูด้านหลังกัน ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับมาดูวรรณะด้านหลัง ท่านดูนะครับร่องรอย ของการแกะยันนะครับท่านดูร่องรอยนะครับ ยันนะครับบาดป่ายกันไปมานะครับมีร่องรอยแกะชัดเจนนะครับมีร่องรอยการแกะชัดเจนนะครับชัดเจนเห็นไหมครับมีร่องรอยการแกะชัดเจนนะครับท่านดูจากหลุมส่วนลึกนะครับส่วนที่เชื่อมต่อกันนะครับท่านจะเห็นนะครับเห็นไหมมีพลายทองเกิดขึ้นเต็มไปหมดนะด้านหลังนะครับท่านจะเห็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับเห็นไหม พระนะครับที่หล่อโบราณนะครับที่เป็นโลหะผสมหลากหลายนะจะไม่มีวรรณะเดียวนะครับท่านสังเกตดูนะครับจะไม่มีวรรณะเดียวนะครับจากหลายๆอาจารย์ที่สอนนะครับเขาจะสอนบอกว่าพระที่หล่อโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงิน ที่หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ หรือว่าจะเป็นพิมพ์นิยมที่ว่าเป็น ตอนสมัยนะครับที่ว่าช่างชาวบ้าน เขาจะหล่อ นะครับเราดูนะครับ ทีนี้ท่านก็ดูนะครับพุทธศิลป์ในการแกะแม่พิมพ์นะครับรอยต่อยันนะครับท่านดูต้องรอยต่อยันนะครับท่านดู เห็นไหม นะครับมีความคมชัดนะครับมีความคมชัดถึงจะผ่านการเวลามา100 กว่าปีนะครับพระองค์นี้ก็ผ่านการเวลามาประมาณ110 ปีนะครับ ต้องมี110 ปีนะครับ2456นะครับ เห็นไหมครับ ท่านดูนะครับท่านดูลานรอยต่อยันนะครับท่านดูครับสวยสดงดงามนะครับ มีรอยแกะนะครับส่วนลึกๆนะครับเห็นไหมครับท่านดูนะครับ ที่เป็นหลุมวงกลมลึกๆลงไปนะครับ คมชัดเจนสวยงามนะครับ ดูแล้วชัดเจนสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านสามารถนะครับนำนะครับ พระองค์นี้ไปเป็นไกด์นะครับ เพื่อที่จะเสาะหานะครับ พระที่นะครับจัดสร้างอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับพลายทองเต็มไปหมดนะครับ มีหลากหลายวรรณะนะครับ เรามาดูหูห่วงด้านหลังนะครับอ่ะเป็นไงครับ เจาะทีเดียวครับ เจาะทีเดียวนะครับ ไม่มีร่องรอยของการถอดแม่พิมพ์ ไม่มีร่องรอยของการถอดแม่พิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์นี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ รายการช่องส่องศึกษานะครับ ก่อนบูชาสะสมนั้นนะครับ เราจะไม่ชี้แท้เก๊ ขององค์พระ เราจะแค่วิเคราะห์นะครับ ในพุทธศิลป์ในทางเชิงช่างนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ถึงโลหะนะครับ ถึงโลหะที่ใช้จัดสร้างนะครับ เรามาวิเคราะห์กันว่าความ ยุบย่นของโลหะมีให้เห็นไหมนะครับ ความสึกกร่อนของโลหะมีให้เห็นไหมนะครับ แล้วมีเนื้อโลหะที่หลากหลายไหมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้ท่านนะครับ ได้พินิจพิเคราะห์นะครับ เอาไปเป็นแบบอย่างในการเช่าหาสะสมนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีพระนะครับ อยากจะเอามาส่องพิสูจน์ อยากจะเอามาร่วมกันวิเคราะห์นะครับ ท่านก็สามารถนะครับ แอดไลน์นะครับ 0912239946 นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ไลน์ผมนะครับ ท่านสามารถแอดไลน์เข้ามาได้ นะครับ หรือท่านจะส่งพระมาให้ผมส่อง มาให้ผมวิเคราะห์ แล้วท่านจะหรือท่านจะมาร่วมวิเคราะห์นะครับ แล้วผมก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อเผยแผ่ต่อสาธารณชน เพื่อให้กับอีกหลายๆ คนได้มาร่วมวิเคราะห์นะครับ แท้เก๊รับได้นะครับ แท้เก๊รับได้ เพราะผมไม่ใช่อาจารย์นะครับ ผม ไม่ใช่พ่อค้านะครับ ผมแค่ผู้ที่ ศึกษานะครับ ศึกษานะครับ ศึกษา ถามว่านะครับ ถ้าท่านจะถามว่าเอ้าศึกษาแล้วพระองค์ที่ท่านเอามาส่อง ถ้าท่านมีคนชอบเขาขอแบ่งปัน ท่านจะให้ไหม ผม ตอบได้เลยนะครับว่าผมยินดีแบ่งปัน ถ้าท่านชื่นชอบนะครับ ในพระองค์ที่ผมนำมาส่องวิเคราะห์นะครับ ท่านชอบเนื้อหา ท่านชอบพิมพ์ทรงนะครับ เราสามารถแบ่งปันกันได้นะครับ ถ้าท่านชื่นชอบอยากจะนำไปบูชานะครับ ผมมีหน้าที่นะครับ ไป หานะครับ พระเพื่อมาส่องเพื่อมาวิเคราะห์นะครับ ถ้าท่านชอบท่านวิเคราะห์แล้วว่าพระที่ผมนำมานำเสนอนั้นนะครับ เป็นพระที่สวยงามชื่นชอบในพุทธศิลป์ชื่นชอบในเนื้อหา คิดว่าอายุน่าจะอยู่ในการจัดสร้างอันนี้ท่านจะต้องวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองเพราะว่าผมเอามาส่องวิเคราะห์ให้ท่านได้เห็นพร้อมๆกันนะครับผม ไม่มีความรู้ไม่มีความชำนาญในการที่จะมาชี้ชัดว่าพระองค์นั้นแท้พระองค์นี้เก๊เพราะตัวผมเองก็เกิดไม่ทันนะครับ คือ ตำหนิพิมพ์ทรง สำคัญไหม ส่วนตัวผมก็ว่าสำคัญไม่เถียง แต่ถามว่าพระนะครับที่ผ่านอายุการเวลามาเป็นร้อยปี ผ่านการใช้จนสึกนะครับบางครั้ง ตำหนิจุดจ่ายต่างๆเราอาจจะหาไม่เจอ แต่เรานะครับสามารถมาวิเคราะห์นะครับทางเชิงช่าง นะครับมาวิเคราะห์ทางเชิงช่างมาวิเคราะห์นะครับอายุของโลหะวัตถุนะครับที่ใช้ในการจัดสร้างนะครับเหมือนอย่างพระองค์นี้ ท่านเห็นไหมครับว่ารอยเจาะ หูห่วง เป็นรอยเจาะ เป็นธรรมชาติ เป็นรอยเดียวรูเดียวเข้าไปนะครับไม่มีร่องรอยของการ ถอดแม่พิมพ์ เพราะฉะนั้นเหรียญนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเหรียญที่ อยู่ในการจัดสร้างแล้วทันหลวงพ่อปลุกเสกเห็นไหมครับ ท่านดูนะครับท่านดู นะครับวิเคราะห์ถึงเนื้อกระแสโลหะนะครับที่หลากหลายนะครับ นี่เราจะมาดูด้านหน้านะครับ เป็นไงครับ ท่านก็จะเห็นนะครับท่านจะต้องวิเคราะห์ท่านจะต้องดูแล้ววิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับอย่าเชื่อที่ผมพูด ที่ผมพูดเป็นแค่การนะครับ พูดให้ท่านดูชี้ให้ท่านดูว่าตรงไหนนะครับแล้วให้ท่านวิเคราะห์ตามนะครับแท้เก๊ นะครับเป็นยังไงจริงอย่างที่ผมพูดไหมไม่จริงท่านก็บอกว่าไม่จริงท่านก็ตอบตัวท่านเองนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับองค์พระท่านนะครับ จะเป็นตัวตอบด้วยตัวท่านเอง นะครับโลหะวัตถุที่ใช้ในการจัดสร้างนะครับอายุนะครับ ความผุกร่อนนะครับความยุบย่น เป็นไงครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราจะต้องวิเคราะห์ด้วยตา เชื่อในสิ่งที่เรามองเห็นนะครับอย่าเชื่อในสิ่งที่ผมกำลังชี้นำอย่าเชื่อใครที่กำลังเล่านิทานให้ท่านฟังนะครับเพราะฉะนั้น เงินท่านแท้นะครับ ท่านก็ควรจะได้พระแท้นะครับ มาบูชา นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ช่องนี้นะครับ สามารถเป็นไกด์นำทางให้กับท่านได้เพื่อที่จะไปสู่ถึงการเช่าหาบูชานะครับไม่ว่าท่านจะไปเช่าหาบูชาจากแผงพระ ขนาดเล็กหรือท่านอาจจะไปเช่าบูชานะครับจากแผงพระระดับห้าง ท่านก็สามารถนะครับ ใช้นะครับสิ่งที่ผมนำมาส่องไปวิเคราะห์นะครับไปประกอบกับการตัดสินใจนะครับว่าพระองค์ที่ท่านจะเช่าหาบูชานั้นนะครับ เนื้อหา เป็นยังไงนะครับถ้าหากว่า พระในรุ่นเดียวกันหรือว่าพระ จัดสร้างพร้อมกันอย่างสมมุติว่าบังเอิญ ท่านไปเจอหลวงพ่อเงินนะครับใบพุทรา องค์นี้นะครับที่อยู่บนกับห้างใหญ่ นะครับ ถ้าท่านไปเห็นนะครับว่าเนื้อหาความยุบย่นความผุกร่อนนะครับของ โลหะวัตถุ มันมีความบอบช้ำ หรือว่ามันมีความผุกร่อน ที่มากกว่าองค์ที่ท่านเห็นนี้ ท่านก็มั่นใจนะครับสามารถจ่ายเงินแล้วสบายใจเอาพระกลับบ้าน อาราธนาขึ้นคอนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับกับตัวท่านนะครับแต่นะครับถ้าท่านไปเห็นแล้วนะครับว่า วัสดุโลหะที่ใช้ในการ ทำพระ นะครับ ยัง มีความยุบย่น ยังมีความผุกร่อนนะครับยังไม่ถึงพระองค์นี้ ท่านก็ควรจะ วางนะครับแล้วค่อยพิจารณานะครับ องค์อื่น ต่อไปนะครับถือว่านะครับผมได้นำ สิ่งที่พอหาได้นะครับมาร่วมส่องวิเคราะห์ศึกษากันนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ที่ทันหลวงพ่อ ที่ทันในการปลูกสร้าง จัดสร้างนะครับขออภัยก็คือผมเอามาวิเคราะห์ให้ท่านเห็นไปพร้อมๆกับผมนะครับให้ท่านดูนะครับ วิเคราะห์ทางเชิงช่าง วิเคราะห์นะครับโลหะวัตถุที่ใช้ในการจัดสร้าง นะครับให้ท่านดูนะครับ รอย ยุบย่น นะครับ รอย ผุกร่อนต่างๆนะครับให้ท่านวิเคราะห์นะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับที่จะไปเดินหาหรือว่าไปเช่าหาบูชานะครับพระหลวงพ่อเงินนะครับ ใบพุทรานะครับที่ออกวัดห้วยเขนได้อย่าง สบายใจนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้นะครับเท่าที่ผม ศึกษาดูนะครับก็ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ สำหรับผมถือว่าราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับที่ผมได้มาราคาก็พอประมาณนะครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะเช่าหาบูชามานะครับผมก็ได้วิเคราะห์แล้วว่า พระองค์นี้เนื้อหาดี นะครับใช้กล้อง 10x ส่องดูนะครับ ชอบ นะครับรอยยุบรอยย่นในองค์พระนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าจะเช่าหานะครับมา เพื่อที่จะมาส่องมาวิเคราะห์นะครับมาทำคลิปนะครับส่องวิเคราะห์ไปพร้อมๆกับท่านนะครับ ผมอยากว่าผมก็หวังว่านะครับไม่ใช่อยากว่าผมก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ที่กำลังเริ่มศึกษาเหมือนกับผม นะครับสมบัติผลัดกันชมนะครับไม่เป็นไรได้มาก็แบ่งปันไปได้นะครับแต่เราจะแบ่งปันกันในราคาที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พูดถึง ไม่ใช่หมายถึงสายพาณิชย์โดยตรงนะครับแต่ถามว่าได้มาผมแบ่งปันได้ไหมผมก็ยินดีแบ่งปันแต่การแบ่งปันของผม ก็คือ ต้องมีการพิสูจน์ นะครับต้องมีการวิเคราะห์ร่วม ไม่ใช่ผมบอกว่าเฮ้ยพระองค์นี้แท้นะทันหลวงพ่อ1,000,000%เลยนะครับดูตำหนิพิมพ์ทรงได้ ไม่ใช่ครับ เราก็เกิดไม่ทันนะครับพิมพ์ทรงเราได้มาจากไหนครับตำราได้มาจากไหนก็มาจากหนังสือนะครับแล้วพระหล่อโบราณมันจะเหมือนกันทุกองค์ไหม ผมเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เราวิเคราะห์ได้ก็คือโลหะวัตถุ ที่ใช้ในการจัดสร้าง นะครับ โลหะวัตถุ เหล่านี้ จะเป็นตัวบ่งบอก นะครับถึงอายุพระ ลักษณะพิมพ์ทรง นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่าพระ อยู่ในรุ่นการจัดสร้างไหมนะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้ท่าน พินิจพิเคราะห์ ให้ดีนะครับก่อนที่ท่านจะไปเช่าหาบูชานะครับ พระหลวงพ่อเงินนะครับใบพุทรา วัดห้วยเขนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ กับทุกๆท่านแล้วเราจะมาพบเจอกันนะครับใน EP ต่อไปนะครับ ก็มาติดตามนะครับว่า EP หน้านะครับผมจะเอาพระ อะไรมาส่องนะครับ ผมตั้งใจนะครับว่าจะเอาพระนะครับ สมเด็จ พิมพ์เส้นด้าย วัดระฆังนะครับ มาส่องวิเคราะห์กันนะครับใน EP ต่อไปนะครับ ผมจะนำพระสมเด็จนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชื่นชอบพระสมเด็จ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบพระกุเป็นคนที่ชื่นชอบพระเนื้อดินเนื้อชินนะครับ เป็นคนที่ชื่นชอบนะครับ ไม่ได้เก่ง คือชื่นชอบ ถ้าผมเห็นผมเจอนะครับ ชอบผมก็จะเช่าหาบูชามา ถ้าราคาเหมาะสมตรงกันนะครับ ผมก็จะเช่าหาบูชามานะครับ บางทีมาก็มาถึงแล้วก็แท้บ้างเก๊บ้างก็คะเค้ากันไปนะครับ แต่ผมจะพยายามนะครับ หาองค์พระนะครับ ที่มีเนื้อหาดีนะครับ ดูแล้วทันยุคนะครับ ดูแล้วทันยุคที่มีเนื้อหาใกล้เคียงนะครับ กับหลายๆท่านหลายๆอาจารย์นะครับ มาส่องมาวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาพระที่เก๊ห่างนะครับมานะครับ เพราะว่าการที่ผมจะเช่าหานั้น ผมก็ต้องใช้ตังค์นะครับ ถ้าผมไปเอาพระที่เก๊ห่างมานะครับ เพื่อมาส่องนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเอาไปขายให้ใคร นะครับ แต่ถ้าผมได้พระนะครับที่นะครับมีเนื้อหาดีใกล้เคียงนะครับ คาบลูกคาบดอก แท้ไหมถอดพิมพ์ไหม <laughs> นะครับ แต่ ทุกสิ่งอย่างนะครับ ผมบอกตามตรงว่าผมดูที่นะครับอายุของโลหะวัตถุ ผมจะดูที่อายุโลหะวัตถุและวิธีการจัดสร้างนะครับ บางทีนะครับตำหนินะครับ บางตำหนิที่อยู่ในองค์พระนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ ผมจะเน้นที่อายุการจัดสร้าง แล้วก็เอามาเช่าหาเก็บนะครับ เพราะผมเชื่อว่านะครับ พระที่อยู่ โลหะวัตถุที่อยู่ในช่วงการจัดสร้าง มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูง ขอย้ำนะครับว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็นพระแท้นะครับ แม้ว่านะครับอาจจะ สึกไปบ้าง นะครับ อาจจะตำหนิพิมพ์ทรง อาจจะขาดหายไปทำให้เราส่องหายากนะครับ แต่ถ้าเนื้อหาของโลหะวัตถุนะครับ อยู่ในช่วงของการจัดสร้าง นะท่านลองคิดวิเคราะห์เอานะครับว่า เป็นไปได้ไหม นะครับว่า พระองค์นี้ องค์ที่ท่านดูอยู่นี้นะครับ จะอยู่ เป็นพระแท้ไหม นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มศึกษานะครับ เรามาศึกษาร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ID Line 0912239946 แอดมาครับ มาศึกษาร่วมกัน หรือจะเอาพระนะครับมาส่องวิเคราะห์ร่วมกัน หรือจะมานั่งวิเคราะห์ร่วมกัน หรือจะปรึกษาโทรหาวิเคราะห์กัน นะครับ เราก็ มาวิเคราะห์กัน แต่ผมขอออกตัวก่อนว่า ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่อาจารย์นะครับ ไม่ใช่เซียน ผมเป็นแค่ผู้เริ่มศึกษาคนหนึ่งนะครับ ไม่ต่างอะไรกับหลายๆท่านนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมาว่ามาวิเคราะห์กันไปตามความรู้ที่พอมีนะครับ แบ่งปันกันได้เท่าที่มีนะครับ ครับคลิปนี้นะครับ EP นี้ขอกลับสวัสดีครับ เจอกัน EP หน้าครับ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆัง